เขาบอกว่า
บรรยากาศครับ นั่งทากิน อ้อมดึก
อยากกินไอ้พวกนี้กูแน่อย่างกันกู
ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามาหาเลาะ กินข้าวปลาเนี่ยเมื่อคืนครับออกล่าหาของปลาตอนกลางคืนมา สั้นต่อครับ มื้อนี้จัดติวเม็ดแตงครับ กับพาห่างๆ <laughs> หากินอ้อมดึกกันเอามาลุ้นกันไหมครับเข้าสิหมานวะจะได้กินอ้อมดึกวะทีมงานกะสี่คนหาคนครับนี่ครับ มากับเสียงกอบตังเม่นักล่าปลากระป๋องครับ
นี่มังเงา
มาลุ้นกันเบิ่งสิหมานวะ
เอาสั่นเจ้า
เดี๋ยวเฮ็ดน้ำปูเนี่ยจังหน่อยครับ
นี่ก็สิบาอยู่
เพื่อปูเพิ่นในมัน ออกหากินต่างถิ่นเนาะเฮ็ดน้ำปูจักหน่อยครับเฮ็ดน้ำเจ้าที่เจ้าทาง อ่าปูเอ้ยลูกหลานมาหาอยากหากินมันมาเด้อได้ปลาไปอยากไปกินปกปักรักษาอย่าตื่นต้องขอให้มัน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 ครับเดี๋ยวบ่แม่นได้หนูได้หนูบ่แม่นได้ปลา <laughs> ได้หนูได้หนูไปอยากไปกินเอ้ามัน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  รับเศษปูจักหน่อยครับ เพื่อมันเพื่อมันเพื่อได้ออมดึกกับมื้อแรก
โอ้แต่ช่วงนั้นพอ
อืม
มีมานะ
จวดจวดครับ ไปครับ ลุยหาแนวออมดึก กลับมาแล้วครับ เมื่อยเอเล่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สามทุ่มครับ ผลงานมื้อนี้ก็พอได้พอได้จวดอยู่ครับ นี่ครับ ผลงานติวเม็ดแตงของเราครับผม สามแต้มสวยๆครับติวเม็ดแตง สวยงาม ได้มาแล้วก็ทำการลกขนครับผม ลกขน
ไม่ได้ขาดเลย
มหาศาล
มหาศาลคือเก่า ไปขับรถ
ไปสิ
เอาอันนี้ไปล่างเลย นี่ไปมึง
ล้างหม้อล้างหม้อ
คันไหนก็ได้คัน
แม่นบ่ พากันกินไอติมแล้วเราพากันออกมาบ่ เข้าโรงเรียนขนาดนั้นเลยเนาะ
อืมสวยสุดยอด
ปิดฤดูกาล ไปแล้วเฮาประจำการอยู่น้ำตลอดตอนนี้
โอ้บ่กล้าเฮ็ด ให้เขาอีก
กูอยากกินไอ้ส่งให้กูแน่อย่างกันกู
โอ้
เพชรผู้บัน
โอ้ไม่ยังก็เลยบอกเบา
มันเฉียดมาด่าพ่อบุรี
บอกเบาคือจังหวะสุดท้ายต้องเร่งๆบ่
หม้อไฟ
มันมันเฉียดมาด่าพ่อบุรี เขาบอกว่า
บรรยากาศครับ นั่งทากิน อ้อมดึก
หม้อไฟ
ครับ นั่งทากินอ้อมดึกกันโอ้ยเดือดพอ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 
หอมขนาด
มาแล้วเจ้
อืม
อืมหอมขนาดเลย
เบิ่งเอาผักนี่ลงไป
เซียนโบ เอฟ ซี ทางไหนน่ะเอามาฝากนะพี่ลิกแท้นะ
เอียง
เชียงคานเชียงใหม่
ต้น
น้องงัวน้องงัวขาดบ่ได้ในน้องงัวนะ
เอาลงถ้วยเดียวเลย
บ้า
กินกิน
โอ้ได้เอาลงสามีถ้วยฮะ
กินไปแล้วไปแล้วเด้
เป้าลูก
ฮะ กินบ่
มาครับมากินข้าวน้ำกันครับ
อย่าให้ฮอลลีวูดเป็นแจคือมิสซี่นะ
อ้อมดึกอ้อมดึก
โอ้ยจ้างให้เราก็บ่เมื่อ
โอ้ยทามิซี่บอกว่าสิกลับบ้านนะป่งลงตั้งแต่ตั้งแต่อันผู้สิบนาทีแรกผู้
มามาอ้อมดึกอ้อมดึก
คิดลัก
เฮ้ยมึงเอาลงไปหมดของหายากนะนี่
เฮ็ดน้ำปูเนี่ยจังหน่อยครับ
เหมาะสมครับ
มาครับมาวันนี้จัดเมนูอ้อมดึกอ้อมดึก
ทำมาเร็วสามพัน
อืม
ทำมาเร็วสามพันเออ
จวดจวดจวด มาครับมา
อืม
เบียร์เบิ้ลระบาดที่
น้ำกันครับ
หันซื้อเบียร์อีก
ว่าเสียดายมัน
ขวดเราเขาก็มีแต่ขี้ตมวะ
เสียดายฮะ
คู่เร็วคู่เร็วขวดเราเขาไปจุ่มตมวะ
โอ้
เนี่ยให้ไปขี้ตม
เออ
โอ้ เอาละน้องเสียบ
อืมฮึ โอ้เป็น
ลงบากเอาอีกวะ
ว่าละ
ยันยันตะบริกินนะญาตินะ
อืมกินเลย
อืม
อ๋อรู้แล้วปลานี่มันตกดิน
อืม สามชั่วโมงกว่า
สามชั่วโมงยังลง
ปลานี่มันตกดินแล้วเอามาปิดโอ้เขานะคือเป็นสุดดีวะ
หนูมันเปื่อยเดียวหนูมันไม่แม่นไก่เด้
เดี๋ยวผม
หืม
เขาเย็น
หนูมันแม่นไก่
แม่นวะ
มันเออมันเปื่อยมาเป็น
ลืมว่า
ซ้ำใดซ้ำนั่น
เคสติปไว้เนาะ
สามชั่วโมงเนี่ยเขาก็เอามาหนึ่งหนึ่ง
นั่นแหละซ้ำใดซ้ำนั่น
โอ้
ก็คือว่าคือยังเอาเอาเอาหนูไปลกคนมาถ้าเขาจุ่มโดนปุ๊บคือจังเปื่อยซ้ำนั่นแหละก็ซ้ำนั่นแหละ
อืม อืม
ใช่ไหมเนาะบัดนี้
สงสัยมันกินเหล่าไรวะ ตับแข็ง
บอกให้มันไปน้ำผมเลย
มันกินเหล่าไรตับมันเลยแข็ง
อืม
นั่นไม่อยากเปื่อยครับกันนะ
มันบ่เปื่อยมันซ้ำนี่ล่ะ
มันก็เบิ่งหนูเนี่ย
อืมฮึ
อืม
หมกแป้งมันอมห้อน
คือจังเขาอันเอาไปลกคนแล้วมันเปื่อยน่ะซ้ำนั่นแหละ มันเปื่อยไม่ได้อีกแล้ว
มันหยัง
หนู
มันบอก
เหรออืม มันไปออมเหรอ น่าที่เอาอยู่ปะเนี่ย
บ่
แต่ปองลีลาแต่ไม่กินข้าวไปหลายคำละ
ใส่มากันนะ
มามามา บริกเครื่องดอกวอร์มเครื่องละมือตึกป่านะ
อืม
โอ้โหความเกลือเต็มที่จะสองคน เกือบคดง่ายแล้ววะ
โอ้
กินบ่เบิดได้เขาทิ้งไว้ให้พ่อก็ไป
ฮึ
วัวมันเครื่องก็กับมือมือก็การป่าเลย
บอก
ไล่มันทางมันเลย
มันก็แค่เป็นราคากันนี่เนาะ
อืม
ครับ
เอาก็ไปใส่เหมือนกันจ้ะ
แต่ปีโบกา
แต่ติติผู้เดียว
บอกมา อืม
เรากินไล่ย่านตาย
เพราะว่า ผมขี่ไก่รถน้ำไหลเขากะเก็บไปใส่
สมโพอย่างเยอะเยอะเยอะมันงาปะ
ลวกแล้วยังบ่ให้ลวกเลย
เรียบร้อยครับผม กินอิ่มเรียบร้อย
อิ่มแล้ววุ่นวายครับ
กระจัดกระจาย
อิ่มอิ่มแล้ววุ่นวาย
วุ่นวายวะ
อิ่มแล้ววุ่นวายเลย
ไปเดี๋ยวเฮาเมื่อกันครับผมกินอิ่มเรียบร้อยกะเมื่ออ้อมดึกแล้วก็เมื่อเลย